ด้วยความสำคัญที่เห็นเยาวชนคือลมหายใจของสถาบันทั้งสามคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธีเป็นเจ้าวาดพร้อมทั้งคณะสงฆ์ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรปลูกรากแก้วศาสนทายาทเพื่อสืบต่อลมหายใจให้กับพระพุทธศาสนาที่วัดพระรามเก้าตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้มอบหมายให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการพิเศษและเป็นโครงการที่น่าปลื้มปีติและอนุโมทนา หากวัดทุกวัดสำนักสงฆ์ทุกแห่งในผืนแผ่นดินไทยซึ่งมีมากกว่า สี่หมื่น วัด และวัดต่างๆในทางพุทธศาสนาทั่วโลก ได้เปิดโอกาสให้โอกาส แก่ลูกหลานและเยาวชนในภาคฤดูร้อนก็ดี ฤดูหนาวก็ดี หรือฤดูฝนก็ดี ให้เข้ามาศึกษาธรรมะในวัดวาอาราม และพระคุณเจ้าทุกรูปได้ให้ความสำคัญเสียสละเวลาอันมีค่า เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของลูกหลานให้เข้าถึงพุทธธรรม เชื่อแน่นอนว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีความสุขมากที่สุด ดังนั้นโครงการปลูกรากแก้วศาสนทายาทที่วัดพระรามเก้าจัดขึ้นนี้ น่าจะเป็นโครงการที่นำความสุขที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลก จึงขอแสดงความชื่นชมยินดีและอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ถวายการอุปถัมภ์ตั้งแต่เริ่มต้น หวังว่าโครงการบรรพชาสามเณรของวัดพระรามเก้านี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะทำให้หลายล้านคนได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และจัดเปิดโอกาสให้กับเยาวชนทั่วประเทศและทั่วโลก ได้ดวงตาเห็นธรรม และนำความสุขมาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ตลอดถึงทุกภาคส่วนในผืนแผ่นดินไทย ขออนุโมทนาบุญ ขออำนวยพรและเจริญพร